สวัสดีสมาชิกทุกท่านด้วยนะครับ คลิปนี้ก็อยู่กับผมมยราบกันอีกเช่นเคยนะครับ ก็เข้ากันอย่างต่อเนื่องนะครับสำหรับทีเด็ดตัวราคาไหลของเรานะครับ ตัวเน้นตัวทีเด็ดนะครับสเต็ปก็เข้ากันมาอย่างต่อเนื่องเช่นกันนะครับ วันนี้เช่นเคยนะครับ บอลยูโรมีเตะสองคู่นะครับ ส่วนบอล เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีกนะครับก็นาโกย่าแคมปัสวันนี้มีราคานะครับน่าสนใจเช่นกันลีกต่อไปเป็นนอร์เวย์นะครับก็มีตัวราคาไหลนะครับก็ประมาณนี้เลยนะครับเลนแฮมอัลเกชุน เอฟ เค นะครับก็น่าสนใจนะครับราคาน้ำขึ้นมาถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับก็คืออัตราจ่ายโอนเอ็นหา เอฟ เค อย่างชัดเจนนะครับฟินแลนด์ยาโคเนนนะครับเป็นลีกรองนะครับ จี พี เอส คูตูนะครับก็ประมาณนี้นะครับไหลขึ้นมา ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ กันเลยทีเดียวนะครับอัตราจ่ายโอนเอ็นอย่างชัดเจนนะครับบอลเช้าก็มีแอตแลนโตนะครับเป็นบอล ยู เอส เอ Major Soccer League ก็ประมาณนี้เลยนะครับ นี่คือฟุตบอลที่น่าสนใจประจำวันนะครับ ส่วนวันนี้ทีเด็ดราคาไหลของเรานะครับวันนี้ผมขอตามราคาไหลไปเลยแล้วกันนะครับวันนี้สกอตแลนด์สกอตแลนด์นะครับมีแค่แต้มเดียวนะครับต้องการสามแต้มเพื่อลุ้นเข้ารอบนะครับแต่กองหน้ากองหน้านะครับค่อนข้างฝืดเกมนี้ได้เล่น ในรังเหย้านะครับตามหมากรุกโครเอเชียยิงได้ประตูเดียวเช่นกันนะครับเกมนี้ต้องมาลุ้นสามแต้มลุ้นอันดับสามเหมือนกันแต่งานมันไม่ง่ายนะครับเพราะว่าต้องไปเยือนสกอตแลนด์ที่ได้เปรียบเป็นเจ้าบ้านแต่สกอตแลนด์นะครับก็ยิงไม่ได้เลยทั้งสองเกมที่ผ่านมานัดนี้ตัดแต้มกันเองด้วยแล้วก็ลุ้นอันดับสามด้วยเจ้าบ้านจัดเต็มอยู่แล้วนะครับผมเชื่อแบบนั้น เสมอไม่เป็นผลดีแน่นอนนะครับสำหรับเจ้าบ้านเนี่ยถ้าเป็นผลเสมอนะครับผมเชื่อเลยว่าจะกอดคอกันตกรอบนะครับฉะนั้นเกมนี้ต้องมีผู้ชนะเกมกดดันแนวรุกนะครับอย่าง คาดหวังสกอร์ได้ยากนะครับฝั่งโครเอเชียแต่ว่าในเกมนี้นะครับเกมชี้ชะตาแบบนี้นะครับสกอตแลนด์มีลุ้นไม่แพ้อยู่แล้วนะครับหลังจากที่ปรับทัพรับมืออังกฤษแบบแบ่งแต้มมาแล้วคู่นี้ผมมองว่ามีโอกาสเสมอสูงมากกว่านะครับสำหรับสกอตแลนด์นะครับวันนี้ รองสกอตแลนด์นะครับในบ้านอ่าเรามาดูอีกตัวนะครับอังกฤษนะครับจะเปิดบ้านพบกับสาธารณรัฐเช็กนะครับก็เกมตัดแต้มกันอีกเหมือนเดิมนะครับสำหรับบอลคู่นี้นะครับถ้าแพ้เกมนี้ก็มีโอกาสหลุดไปอยู่อันดับสามได้เหมือนกันนะครับผมกำลังดีกว่าทีมเยือนอย่างมากทีมเวิร์กย่ำแย่มาอย่างต่อเนื่องนะครับในการเล่นพรีเมียร์ลีกด้วยกันแต่อยู่คนละสโมสรนี้ถือว่าเป็นส่วนของด้านทีมเวิร์กในทีมชาติอังกฤษชุดนี้นะครับมีอังกฤษที่เล่นทับตำแหน่งกันเยอะมากๆนะครับอย่างเช่น ราฮิมสเตอร์ลิงนะครับแจ็คเกตลิดนะครับฟิลโฟเดนนะครับมาคาแรดฟอร์ดประมาณนี้นะครับทำให้การวางแผนจัดทัพนะครับอาจจะมีปัญหาในระบบเปลี่ยนนะครับถ้าย้ายใครไปเล่นฝั่งขวานักเตะก็จะไม่ happy นะครับแถมแรงต้านก็สูงแล้วก็การประสานงานในศูนย์หน้าเนี่ยเก่งอย่างแฮร์รี่เคนนะครับก็ถือว่าทำได้ต่ำกว่ามาตรฐานนะครับแล้วก็ เล่นได้ดีในเวมบลีย์มีโอกาสชนะได้เหมือนกันนะครับสำหรับอังกฤษนะครับน่าจะเอาตัวรอดได้นะครับวันนี้ในในราคาครึ่งควบลูกนะครับแต่ผมมองว่า หนึ่งลูกนะครับก็ เลือกเชียร์ที่อังกฤษนะครับยังไงก็ไม่แพ้ครับแต่ผมคิดว่าน่าจะมีแค่ หนึ่งศูนย์ ต้องไปลุ้นกันนะครับถ้าใครที่อยากเล่นนะครับผมเกมคู่นี้ผมก็ขอดูดูเกมก่อนแล้วกันนะครับถ้าใครอยากไปลุยกันในเกมในเวลาไปกดกันในเวลาก็ กดแปดแปดใต้คลิปมานะครับผมพาเข้ากลุ่มไปลุยกันนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้นะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ